เอาข้าวให้ยายก่อนพี่น้องเอ้ย ยายกินข้าว วันนี้ยายจะกินข้าวกับนม เอานมใส่ กับข้าวยายมื้อนี้
เอาแต่นมใส่น้ำแดงบ่ต้องเอาใส่
คือว่าบ่เอาใส่ ใส่บ่
จะใส่หลายใส่น้อยๆ พอ เนี่ยมันถ่ายอยู่
ไปกินอีหยัง
กินน้ำมึง
ยายกินน้ำแดง
ว่าใจจ่อยมาก
ไป
ว่าใจจ่อยมากบ่แม่น
อีจ้อยมันไปไส
ครับ ขี่รถไปไสกับผัวกับลูก
เอาไปหาหลินหาเที่ยวเขาแล้วเนาะ
แม่ก็บ่ให้
แม่ไป
ก็ไปจ่ายช่องให้กับผัว ไปช่วงนั้นมาตรงนี้ กูบ่ได้ถามมันว่ะ กูก็ไป กูไปเหี่ยว ไปใส่
เอาปาก
มันก็ฟ้องแล้ว
เว้าไปก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นดอก อย่าปากซื่อๆ โลด
อยู่ใกล้กัน หนีก่อนเลยอะ แล้วมีกูก็อยู่กับเพิ่น วันนี้ เพิ่นก็หาย
เออ
กูก็หนี
ถือสุมถือสาผู้เฒ่า เฮ็ดจั่งใด
คันหมวดนั้นบ่มากูเมื่อแล้ว มันจะหายกู หากาที่นี้จะแล้วมึงว่า
ไผเขาสิมา เว้าไปเถอะ อันนั้น
แม่น
จำได้แล้วบ่
ยังวะ
จำได้แล้วบ่ พ่อหลวงพ่อที่เรา หลวงพ่ออีหยัง
หลวงพ่อที่
เออ หลวงพ่อที่นั่น
ครับ ชาพาน
เออ ชาพานเรา เราเผาอยู่หัวสาเด้เนาะ
เออ เออ หมดทุกคนนี่ล่ะ
อันพ่อใหญ่นี่ก็เผาอยู่หั่นบ่ พ่อใหญ่ที่นี่
หลวงพ่อที่
เออ
จักเราไปอยู่ไสจัก
บ่ เราเผาอยู่ไสอะ เราตายอยู่ไส
จัก
เอา
เพิ่นฮู้อยู่ต้น เราชาวพานเนี่ยฮู้อยู่แล้ว
เออ
ตายอยู่หัวสา
เออ
ตะกี้มันจะมีเมรุ
เออ เออ บัดนี้หลวงพ่อที่ล่ะ
หมู่ที่แล้วพระเจ้าอยู่ไสลูก
บ่อ๋อ
แต่ที่เราอยู่จังหวัดป่า
อ๋อ
บ้านเลาะ
อ๋อเลาอยู่วัดบ้านบ่อนั่นบ่
กับเศร้ามาเขาเศร้ามาตะกี้
อืมวัดเก่านั่นบ่อ๋อ อันหม่อมอันนั้นบ้านเลาถามข้อย ข้อยก็เลยบ่รู้ต้องไปถามอีแม่ข้อยว่าจั่งซี้
แต่แม่พ่อสอนเรากูยังบ่ฮู้
อืม
มื้อเกิดกูก็บ่ฮู้กูก็เกิดเรื่องละ
อืม
แม่นบ่
อืม
กูก็เป็นลูกละกูสิฮู้ว่าไสถ้าบ่บอกกูอะ
อืม นามสกุลเลาศรีไชย
อืม
อืม
ที่ใช่คือเก่าเนี่ย
อืม
กับ คุณพ่อใหญ่
อืม อัน เลา เอ๊ะ บัดนี้จั่งใดเลา อั่นคุณผู้ใหญ่จั่งได้ไปบวช
ใช่ ของพ่อที่
อืม
เราเป็นลูกเราเป็นหลาน
เป็นหลานหลวงพ่อที่
จะ
อา
เป็นน้อง
เออเป็นน้อง
พ่อที่จะเป็นพี่แถวนี้คุณพ่อใหญ่จะเป็นน้อง
อ๋อ
ก็เพิ่นสิได้บวชนำกัน
เออ
แล้วเพิ่นไปจังไดมาจังไดกูก็บ่ฮู้เพิ่น ยังกูเกิดขึ้นเพิ่น
เอาเกิดทันแต่คุณผู้ใหญ่ หลวงพ่อที่ก็เห็นพอแวบๆอืม
เห็นอยู่ แล้วก็ลูกชายแล้วก็อย่างบักเพชร ลุงเพ่ง
เออ
แม่เจ้าพันแม่เจ้าจอด
เออ
ลูกก้า
เออ
นั่นน่ะ
เออๆๆๆ
บักเพชรนั่น อูอีอันนั้นยังไง
เออ
มันเป็นลูกละ อีพัดอียังไง จักอีหยังดอกมึงเยอะกูหลง
พ่อเฒ่าเพกพ่อเฒ่าเพ่งแม่นบ่
อืม
อืม
เฒ่าจอด เฒ่าจอดจะเป็นพี่หมู่
อืม
มาหามิตรพันธ์
อืม
อีหยังดอก อีหยังดอกที่มันจุดสายหมู่ มีหญิงหมู่เดียวกับกูไปพี่หยอก
อืมพ.ศ. 17
มันเกิด อยากเป็นน้องกูอยู่อีน่ะ
อืม
อีนั่นเป็นลูกสาวหลาน
อืม แล้วเมียเราตายบ่แล้วจังบวช
อืม
อืม
แล้วก็ป้าลูกกินไปครับ
ไปบวช
แม่จะจอดเราไป กับลุงเพียงเราอย่างน้อง
อ๋อ
สาวพันธุ์จะจอดเรา เป็นผู้ เราก็เลี้ยงน้อง
อันนั้นพ่อตายอันเมียตายก็ ป้าลูกป้าเต้าไปบวช
ก็มันก็ใหญ่แล้วล่ะ
<coughs> บัดนี้พ่อใหญ่ เพ่งพ่อใหญ่เพกก็เลี้ยงน้อง
แล้วใหญ่แล้ว
โอ้ใหญ่แล้วบ่
ใหญ่จนเป็นสาวได้ลูกได้ผัวแล้ว
อ๋อ จังค่อยบวชว่าแม่ อืม อันนั้น <coughs> ถามไผก็บ่ฮู้ถามไผก็ฮู้ก็เกิดบ่ทันเอาก็ว่าเกิดบ่ทันบ่ฮู้ ต้องไปถาม ยายแล้วว่าเพราะว่ายายอายุเลาหลายกว่าว่าซั่น อันนั้น พ่อใหญ่ป้อนพ่อใหญ่หยังก็ยังคลุกคลีอยู่กับคุณผู้ใหญ่ก็บ่ฮู้คือกัน แม่ใหญ่ทุมเลาก็ บ่ฮู้เรื่องบัด
เนาะแล้วลงหน้าลงหลัง
เลาบ่ เลาหลงหน้าหลงหลัง
แต่กูก็หลงคือกันกูหลง
ก็เหลืออยู่ผู้เดียว อันเช็ดออกใต้คางอะใต้คางอะเช็ดออกนั่นน่ะ
แนวเกิด แนวเกิดรุ่นเพิ่นเนาะ แม่ป้าสมาแล้วก็เป็นผีกูจน
บ่ ก็เหลืออยู่สองคนก็ว่าให้ไปถามผู้นั้นว่าซั่น
แม่ป้าถึงมาแล้วโหผีเลย
บ่เลาหลงแล้วไปถามไผก็บ่ฮู้พ่อใหญ่สุนทรเลาก็ว่า มาบ่ทันเลาว่าบวชก็บวชอยู่ติแต่แฮ่งบ่มีผู้ใดเว้าให้ฟังเลาว่า
อันนี้ บักจันทอนมันก็อยู่วัดอยู่
อยู่วัดอยู่แต่ว่าเลา
คุณพ่อใหญ่บวชให้คุณพ่อใหญ่ คุณพ่อใหญ่บวชให้จันทอนอยู่
เออก็นั่นล่ะแต่ว่าเราจำบ่ได้เราก็
หมวดหมู่นั่นมันตายหมด
บัดนี้
ยังแต่แม่ สุมาถามบ่ฮู้ทีนี่
อืม
กูก็จำบ่ได้อันนี้ก็กูลืม
อืมก็นั่นล่ะ แล้วก็เลยถามว่าอัน
บักจันทอนมันก็เป็นผีกูบ่เป็น
เลาตายพ.ศ. เท่าใดแม่ใหญ่อ่อนนั่นว่าซั่นก็สิรู้บ่
บ่ฮู้พ่อสอเราบ่ได้บอกกู
แต่ว่าแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หยัง
ไม่ใหญ่
พี่สาวเรานั่น
พี่เจ้าเราก็มาจากบ้านอุตป่า
เออนั่นล่ะแม่ใหญ่ป้า
ก็มาหาอีแม่
เออ
ก็มาหาแม่เฒ่าลี่ พ่อใหญ่นาง
เออ
เจ้าเฒ่าอีหยัง เจ้าไปตายอยู่บนหัว
เออ
เจ้าโตนว่าจะไม่นำ
อืม
ว่าอยู่วันจะป่า
อืม
ทำไมพวกนั้นยังก็สิฮู้อยู่
อืมแม่เพ็งก็ตาย
เพียงก็ตายตายก่อนกู
ตายไปหมดแล้วอืม
กูก็บ่ฮู้คือกัน
อืม บัดนี้บ่รู้ฮอดมื้อเกิดแต่ว่าแม่ใหญ่อันจำแม่ใหญ่ป้านั่นอันนั้นเลามีบัตรประชาชนอยู่
จะเป็นพี่แม่
อายุเลา52ปีที่เลาไปถ่ายบัตรประชาชนน่ะ
อีแม่ บ่ฮู้
ว่าซั้นสมัยแต่กี้
จะมันจะกี่แม่น่ะถ่ายบ่
เออ
ฮู้ล่ะ
บัดมันก็เลยหาบ่พ้อว่าบัตรประชาชนผู้ใดผู้ใดก็บ่มี
บ่มี
เออ มีแต่ของเจ้าสมัยใหม่นี่แหล้วอืม
มีแต่ของกูอยู่
อืม
มีใหญ่อ่อนใหญ่เดินเดี๋ยวก็บ่ได้ถ่ายบัตรเลย
นั่นแหล้ว
ไปแจ้งผู้ใหญ่ตะกี้
อืม
ใจว่า
อืม ปัดออกในสิ้นน่ะ ไปแล้ว
มาถามกูกูก็บ่ฮู้แล้ว
เลาบอกให้มาถามเลาสิเอาชื่อนามสกุลเลานั่นเลาสิไปเฮ็ดบุญนี่
บ่ฮู้ บ่ฮู้จริง
ปรมาจารย์ของเพิ่นนี่เพิ่นถามหาญาติพี่น้องของคุณผู้ใหญ่นั่นน่ะ
ญาติเจ้านี้ก็
อืม
ฮู้
มันก็สิได้เอาชื่อเข้าไปเฮ็ดบุญนำ
เราฮู้อยู่จ้ะ
ไปแล้วพี่น้อง
เราฮู้กูก็บ่ฮู้จริง ยังกู ไปอยู่คน
ตอบถามยาย ยายเลา
ก็มาถาม
ถามชื่อพ่อชื่อแม่เลาชื่อแม่เนาะพี่น้องเพราะว่ายายทองก็บ่รู้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แต่สมัยเก่ามันบ่รู้มันจำบ่ได้ว่าพ่อแม่บัตรประชาชนหยังก็บ่มีเนาะพี่น้องยายทองก็ บ่รู้ก็เลยถาม หลวงพ่อในวัดเพิ่นบอกให้มาถามหาพี่น้องสมัยแต่กี้บัตรประชาชนมันบ่มีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้า